สวัสดีจ้า FC ป้าแก้วหวยเด็ดหวยแซ่บนะจ๊ะ โค้งสุดท้ายกับป้าแก้วเนาะ เฮามาเก็งเลขเนาะ หาตัวเด็ดเด็ดตัวดีๆเนาะ อันนี้เลขนะจ๊ะ เลขที่ว่ามันเป็นตะออกเนาะ บัดนี้โค้งสุดท้ายนี่ได้เลขมา มันสิออกหวยเบิ้ลซั่นบ่ บัดติ อ้าว บาดนี้สิมาสรุปเลขให้ เลขที่มันเป็นตาออก มึงเอาคักๆ มึงเอาชัดๆเด้อพี่น้อง เลขงวดนี้ให้บ่หลายคู่ อันนี้หาเลขลอตเตอรี่ได้ 273 344 28 24 957 27 957 นี่โตกันก็จะมี 6 5 7 เพราะว่า 6 กับ 9 มักสิโตเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ โตกลับแน่ก็สิเป็น 7 5 พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเลขในนี่มันหายไปโตหนึ่ง 73 มี 72 มี 78 มี มันขาด 74 เนาะ 75 73 72 อันก็โซกันไปล่ะ เลขอัน 57 นี่เป็นเลขต่องวดจะได้เลขวันพระ ปกติเลขแก้วสิเข้าเลขวันพระจ้ะ ถ้าเลขวันพระเข้าต่องวดนี่ งวดนี้ได้มา 57 เพิ่นว่าอันงวดหน้า 57 ว่าซั่นว่า ให้มาแข็งๆส่ำนี่ล่ะ เลขวันพระนั่นเลขแบบที่ว่าปกติซื้อจั่งใดก็ถืกน่ะเนาะ เข้าคุงวด เข้าทุกงวดเอ้ย แต่อันนี้งวดนี้นี่โค้งสุดท้ายนี่มามืดเด้ 44 นี่มันสิออกล่างงวดนี่ มันสิเป็นเลข เขาเอิ้นอิหยังอะ เลขปราบเซียน เลขตัวนี้นี่มึงเด้อ 44 นี่ เอา เว้ามึงนำกันว่ามันสิออกนำกันบ่ แก้วว่ามันสิมา 44 ล่างจ้ะ แล้วก็ดัก 44 24 เนาะ ก็เป็น 24 24 42 แต่ข้ามั่นใจอยู่ว่ามันสิมาล่าง 44 นี่ ล่างบ่ล่าง แต่ว่างวดนี้มีเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ เลขตัวนี้สิเฮ็ดให้เจ้ามือรวยพุ้นเด้ ถ้าผู้ใดเล่นใต้ดินเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาก็มาสนับสนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาล แนวทางการซื้อลอตเตอรี่เด้อจ้า อันเลขในใจนี่เด้อ คันผู้ข้ามักซะแท้เด้อ 2882 นี่เด้อ อีกะปิงสองโตแปดนี่ ฝันเห็นอีกะปิงบัดใดออกบัดนั้นเด้อ นี่ฝันว่าปิงสองโตกัดนี่ ปิงสองโตกัดนี่มาแท้ๆ 2882 นี่ นั่นล่ะ อันหมู่นี่ 34 49 57 65 72 73 975 หยังซี้ก็ เดี๋ยวเขียนให้อีกตัวหนึ่ง มันนี่ตรงใดดี เอาตรงกลางนี่เนาะ 975 เนาะ ผู้ใดมักเล่นเลขท้าย ผู้ใดมักเล่นเลขสอง อันเลขหน้าเลขหลังนี่ก็ลุ้นอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ามันเป็นเลขต่องวด มันเป็นเลขสามโต มันเป็นเลขหวยวันพระที่ได้ต่องวด เลขเทวดาบอก 957 975 ว่าซั่นว่าไปกลับเอาเด้อ ว่าซั่นว่า คันว่าสองโตเลขวันพระนี่ 57 พุ้นเด้พี่น้อง งวดที่แล้วนั่นมันออก 19 เนาะ งวดนี้มันอาจสิออก มันสิมาก็ได้เด้ตัวนี้ 28 นี่ 28 นี่ ฝันว่าเลขอีกะปิงเกาะ แต่มามืดนี่สิมา 44 ถ้าบ่มา 44 กะ 24 ล่างเด้อ บ่ล่างกะบนละ เอาไป มันต้องเข้าแล้วปะ เลขตัวนี้เด้อ ย้ำ ย้ำคักย้ำแน่นี่ ถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อ 44 นี่ ลอตเตอรี่นี่มันสิเหลือคาแผงเด้อ เลขต่องวดเลขวันพระหวยประจำกายป้าแก้วเด้อ ถ้าว่าเลขวันพระบัดใดออกบัดนั้น บัดนี้โตกันสิให้เด้ บัดนี้งวดที่แล้วออก 19 โตกันงวดนี้ให้ 159 คันเบิ่งแล้วเด้อ 7 กับ 1 โตเดียวกัน เป็นหยังจั่งย้ำตัวนี้วะติ ค่อนข้างสิมั่นใจว่า 957 759 หรือ 159 นี่สิมา แต่เลขล่างนี่ที่แบบว่าเลขที่ว่ามันหลอยรอบ เลขที่ว่าปราบเซียน เลขที่ว่า เลขคักคัก 44 พี่น้อง บัดนี้เลขเฮานั่นมานั่น 344 แม่นบ่ เฮาก็อย่าลืมดักเอาเด้อ สิว่า เอ้า เจ้าคือเว้าแต่ฮอด 44 3443 นี่ โอกาสสิมาก็น้อยอยู่ แต่ว่าก็อย่าถิ่ม อันนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้ 28 28 ปิงสองโตกัด 28 มาแท้ๆ บ่เคยพลาด ฝันเห็นอีกะปิงกัดบัดใดนี่ ออก คันว่าฝันเห็นปิงโตหนึ่งก็ออก 18 คันฝันเห็นปิงสามโตก็ออก 38 งวดนี้ฝันเห็นอีกะปิงสองโตกัดอยู่ขา มันสิออก 2882 บ่ซั้นก็ 88 แต่ว่าบ่เคยออก 88 หรือตองดอกหวา อันให้พ่อแม่พี่น้องอัน เป็นแนวทาง ผู้ใดสิออกไปซื้อลอตเตอรี่มื้อนี้เด้อ อันเลขฝันเด็ดฝันดีเด้อ เลขของแก้วเลขประจำกายโดยตรงที่ว่า ถืกทุกงวดเข้าทุกงวดคือเลขวันพระ เลขวันพระแก้วได้มา 57 มันเป็นเลขต่องวด เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่านั่น งวดว่างหั้นเนาะ ถืก 19 เพิ่นว่า งวดหน้าออก 57 ว่าซั่นว่า บ้าว่ะ 57 เน้นๆ 57 แข็งๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้น เน้น 57 เน้น 28 เน้น 44 แต่ว่า 27 กับ 73 นี่เลขดังแฮง โอกาสสิออกนี่น้อย เลขมันดัง จ้ะ มันต้องร้อยรอบ เลขมามือเลขแบบโอ้ยปราบเซียนนี่ 44 จ้ะพี่น้อง 44 ซั่นว่าโอ้ยเลขอิหยังกระดอกกระแดออก 44 ว่าติมึงเด้อเลขผีบ้าเลขหวยแก้วเลขผีบ้าผีบ้าให้เลขว่าซั่นเด้อยายแก้วผีบ้านี่ล่ะยายแก้วให้เลขแต่ว่าสามตัวนั่น 957 975เอาใส่ตัวนี้จักหน่อยเนี่ยเอามาใส่เก้าให้975อันนี้สามตัวตรง28นี่เลขร้อยรอบเลขมาแท้ๆสมฮักสมแพงเด้อพี่น้องเอ้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วนำแน่เด้อเพิ่งผู้ใดมึงเสร็จแล้วกับมีโชคมีชัยก็ทักเข้ามา กดไลค์กดแชร์แชร์กันออกไปเด้อเฮาเอาเงินรัฐบาลมากินมาใส่เลขเทวดาบอกเด้ออีกะปิงสองตัวเด้อพี่น้องเด้ออีกะปิงสองตัว82สั่นว่าเฮ้ยโตกลับ82เนาะ28ว่าติ82ว่าสั่นว่าฟ้อนอยู่ยาวๆพุ่นเด้อฝันเห็นอีกะปิงนี่บ่เคยพลาดเด้อจ้าเอาสมฮักสมแพงให้อยู่ดีมีแฮงให้มีโชคมีชัยสุผู้สุคนเด้อจ้า57 57เลขวันพระเด้อจ้าเด้อเลขวันพระนี่57เล่นเลขวิ่งก็เล่น7เล่น8เล่น5เด้อจ้าโค้งสุดท้ายมาสรุปให้แล้วฮักกันแพงกันซ้ำนี่จ้าสวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์แก้วนะเด้อ